<laughs> มามีของเล่นไขลานอยู่นะครับ อันนี้เป็นนกกระโดดกระโดด ผมอยากรู้ว่ามันทำงานยังไง ก็มาแกะกัน เริ่มจากหาน็อตก่อนนะครับ นี่น็อตมันซ่อนอยู่ใต้ปีก พอขันเสร็จก็แกะออกมาได้ส่วนกลไกขาน้องนะครับ เดี๋ยวลองขันลานดูปุ๊บ แล้วมันยังไง เอ๊ะลานหมุนแล้วมันไปหมุนตรงไหน อ๋อ มันคือตรงนี้นี่เองที่เปลี่ยนจากกลไกการหมุนของลานให้กลายเป็นการขยับขึ้นลงแบบนี้ เดี๋ยวผมเอานี้ออกมา แล้วขันลานดูนะเห็นปะมันจะหมุนใช่ไหม แต่พอเอามาสวมกับร่องอันเนี้ย มันเปลี่ยนจากการหมุนกลายเป็นการขยับอย่างนี้ แล้วถ้าเอาสปริงออก <laughs> โอ้โหนี่มันเด้งอย่างนี้เลย แล้วสปริงมันทำหน้าที่อะไร ก็คือพอเอาสปริงออกอ่ะ เห็นว่าตัวนกมันจะร่วงลงมา แต่ถ้าใส่สปริงกลับเข้าไปตัวนกมันจะตั้งอย่างนี้ แล้วถ้าเราขันลานไว้อ่ะ มันจะมีแรงจากลานเนี่ยรวมกับน้ำหนักตัวนกอ่ะดันลงมาสู้กับแรงสปริงทำให้สปริงยืด แล้วพอถึงจุดเนี้ยแรงจากลานจะเปลี่ยนจากดันลงกลายเป็นดันขึ้น เสริมกับแรงสปริงที่ถูกยืดไว้ก่อนหน้าทำให้นกมันผงกขึ้นมาได้ แล้วด้วยความที่มันมีแรงสปริงอ่ะเวลาผงกขึ้น นกมันก็เลยกระโดดทำให้เกิดการเคลื่อนไหวแบบกระตุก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 ไปเรื่อยๆ Oh my god อันนี้คือล้ำลึกจัด ผมอึ้งเหมือนกันนะเนี่ย